จ้าสวัสดีป้าจันสวัสดีค่ะโอ้ถือถาดไปไหนคะนี่
เอาไปไหว้ให้เขาอยู่
ไหว้แม่เรือล่มเหรอค่ะ
จ้า
อ๋อเดี๋ยวต้องถามป้าจันเนาะความเป็นไปเป็นมายังไงเนาะค่ะเนาะ
จ้า
อันนี้ก็แอดมินก็ยังไม่ทราบข่าวเท่าไหร่เด้อนะคะท่านผู้ชม ก็เอาขนมนะคะมาเซ่นไหว้ให้กับแม่เรือล่มนะคะ เดี๋ยวถามก่อนป้าจัน เซ่นไหว้เนื่องในวันอะไรคะป้าจันเนี่ย เซ่นไหว้ในเนื่องอะไรในวันอะไรคะ
วัน ศีล วันพระ
วันศีล
ใหญ่ วันพระใหญ่ให้เขา มาความสะอาดให้เขาวันนั้นก็ให้เขามาขึ้นอยู่เป็นตัวเป็นต้นบอกเลขให้อะไรเขานะ
ทำแล้วบ่คะนี่
ทำเสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้ว
มา2 วันกับอีตู้นายก
อืม
สาย นี่นั่นจะรักขนาดนะ
เดี๋ยวถามป้าจันก็ได้ความเป็นไปเป็นมา ยังไงเนาะค่ะป้าจัน
ยกกระเป๋ามาละยกได้เพลิงอ้อย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่สร้อยเนาะ
จ้า
ค่ะอันนี้ก็คือ ความเป็นไปเป็นมามีใครว่าอะไรยังไงนะคะที่ให้มาเซ่นไหว้นี้
จ้า โอ้นายกก็บอกว่าพระบอกหรือว่าพระปันนะป้าจัน พระบอกว่า
บอกเองเขาเอาผ้าไตรไปถวายนี่นะ
พระบอกเองบอกว่า ให้ชาวบ้านช่วยทำความสะอาดเรือล่ม เดี๋ยวโชคลาภก็จะขึ้นมาอีกค่ะ
อีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ผู้ใหญ่
จะมาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อจะดังอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้
จ้าก็
พระดูให้
จ้า
อันนี้คือดูให้นายกบ่ค่ะ
ค่ะ
นายกที่บ้านเราเนาะ
จ้าก็
นายกก็ไป
นายกเลยพามา
พระไปนายกไปหาพระแต่พระนี้แอดมินรู้ข่าวว่าทักแม่นมาก
จ้า จ้า
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ยังไม่ได้ถามอะไรเลยก็ทักไปก่อนแล้วเนาะ
จ้า
ค่ะท่านดูแม่นมากนะคะแต่ไม่เอ่ยชื่อเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ
จ้า
ค่ะ
ไม่ชื่อพระหรอก
จ้า
ก็ ชาวบ้านก็มาช่วยกันทำความสะอาดเรือล่มจ้ะบ้าน
มา 2 วัน
วัด จะมา2 วันจ้ะ
5-6 คนเอง
เขาบอก
จ้า
พระดูแม่นบอกว่าให้ท่านให้ชาวบ้านเนาะแล้วก็ให้ท่านนายกมาทำความสะอาดแล้วก็
จ้า
ยกตึกเกียร์มาฟ้ามาสรอยว่ะเมา
แม่เรือล่มก็จะให้โชคให้ลาภ
จ้า
กลับมาอีกโด่งดังอีกครั้งหนึ่ง
มึงยืนยกตึกเกียร์มาสรอย
จ้าแล้วก็ทาสีค่ะ
ประมาณนี้บ่ ท่าแล้วบ่นี่
ทาแล้ว
โอ้ท่าแล้ว
อันนี้ก็
ยกตึกเกียร์มาสรอยแฟน
พี่สร้อยเอาไป ล้าง
อ๋อทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ
สะอาด มากเลยค่ะ
แต่ก่อนมันมีแต่ฝุ่นจับเนาะ
จ้า แอดมิมดูอ่ะ
ค่ะสวยแล้วเปลี่ยนชุดให้แม่ด้วยใช่ไหมคะ
สวย จ้าก็ปัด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 
ยกตึกเกียร์มาสรอยแฟน
อืม
ปัดปัด ปัดให้เขาทำความสะอาดทาสี
ค่ะ
นายกทาสีช่วยกันค่ะ
อ๋อ
ชาวบ้านแล้วโชคลาภจะมาอีกรอบจ้ะ
แล้วโชคลาภได้บ่คะนี่ได้หรือยังเนาะค่ะนี่
ก็พอทำความสะอาดเสร็จแล้วก็พี่ต้อยก็ขับรถกลับบ้านเห็นงูเท่านี้วิ่งวิ่งตัดหน้ารถพี่ต้อย
งูเล็กบ่
จ้างูเล็กเนี่ยทีนี้
อืม
ตอนกลางคืนนั้นเจองูแล้วก็ตอนกลางคืนนั้นก็บอกเขาบอกว่า
นี่นะไปตัดเราเนาะ
เลขกำลังจะออกแล้วนะเลขออกเลขอะไรจ๊ะ เขาบอกว่า 89
อืม
แต่จ้า
จากที่ขับรถแล้วก็เจองู
สาธุเจ้าแม่เอ้ยแม่ชมชารักบุญความแพ้
จ้าแล้วคืนตอนนั้นแหละคืน
ฝัน
เจ้าแม่น้อง
จ้าไม่ฝัน
อ๋อไม่ฝัน
หมู่บ้านเรียง
โอ้ฝันโอ้ฝันจ้ะ
อ๋อฝัน
วิ่งคนเจ้า
จ้า ก็มี
กลับ
คือว่าตะไอ้รวยเจ้าเอา
คนมาบอกว่า เลขจะออกแล้วนะเลขออกแล้วนะเลขจะออกแล้วเขาบอกว่าเลขจะออกแล้วออกแล้วนะ
ตังแสดงไอ้ตา อ่ะเนี่ยไอ้แสดงเอ้ยแน่ នៅបាន នឹងធំ
ออกอะไรคะเขาบอกว่า89
រក្សាดื้อ
ตัวเดียว
จ้าก็สะดุ้งมาโอ๊ย
โชคลาภไอ้กี้เอามา
โอ้
ก็ดีใจ
ดังมาดังที่
อืม อันนี้เนาะความฝันก็คือ
จ้า
ตังมีสภาพต้นรุ่ย
ฝัน บอกพี่สร้อย
จ้า
เสียงผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะค่ะนี่
ยำซี
น่าจะ
ที่บอก
จับแม่เด็กเนี่ยไอ้เนี่ย
เสียงหลายคนเจ้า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 มีงานอะไรก็ไม่รู้ได้ยินทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายคนเยอะจ้ะ
อ๋อ
เยอะมากเลยเขาบอกว่าเลขจะออกแล้วเด้อที่พี่ซอยบอกว่าเลขจะออกอะไร
เขาจับผมช่วยฟังใครนะบ้านโอนโอนรักษาตั้งเจ้าแม่
เขาบอกว่าเลขจะออก 89
ประทาย
อืม
แต่ก็ลองดู2-3
แปด
บาท
จ้ะเนาะ
จ้า
อันนี้คือความฝันของพี่สร้อยนะคะ
โชคลาภไอ้เจียละ
จ้า
ตั้งอาให้ตั้งดาวเนี่ย
ที่ได้พากันมาทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ
จ้าทาสีใหม่แล้วก็ล้าง
ทาสีใหม่ พวงมาลัย
จ้าแล้วปัดฝุ่นให้เจ้าแม่แล้วก็เจออันนี้ด้วยเขาเรียกว่าผมอะไร
ไหนเนาะค่ะเจออันไหนคะ
เขาบอกว่าเขมรยืงก็บอกว่าซักสวาหอม
โอ้
เนี่ยมันอยู่ข้างในจ้าซักสวาหอม
ผมกระเต็น เขาเรียกว่า ผมมันพันกันเนาะมัน
จ้า
ผมกระเต็นเออเนาะ
จ้าถ้าข้างนอกก็ ว่าหน่อยเนาะอันนี้มันอยู่ข้างในอ่ะแล้วนกอะไรมันจะกระปะเข้าข้างในล่ะ
ใช่ จ้ะ
โอ้
ผมแม่หลุด
ผมแม่รุด
<chuckles>
<laughs> ดึงมา
ผมกระเต็นอ๋อแม่องค์นี้เลยเนาะ
จ้าทีนี้
ที่เป็นผมกระเต็น
ลุงนมเขาบอกว่า ท่านเขาลงมาอยู่แล้วเขาบอกพี่สร้อย
เออ
ท่านเขาลงมาอยู่กับเราแล้วพี่สร้อยก็กวาดปัดไปก็เจอ ผมอะไรนะ
เจอ เจอผมกระเต็นอย่างงี้บ่
บอกแต่ขแมรยืน
จักสัก
ซัก <laughs> จ้าซักสวาหอมก็ชาวบ้านเขาก็พากันดูเขาบอก
สวาหอม
แกลงมาอยู่กับท่านแล้วอยู่กับพวกเราแล้ว
อืมอืม ค่ะทีนี้เราก็ต้องเซ่นไหว้ให้ตลอดเนาะ
จ้า
ทุกวันพระ
จ้า
นะคะ
ป้าจัน
นี่ป้าจันก็เซ่นไหว้ไหว้แล้วเมื่อกี้เนาะใช่ไหมคะป้าจัน
จ้า
ไปแล้วเสร็จแล้ว
อืม ก็ประมาณนี้นะคะเนี่ย ขอให้ แม่เรือล่มทั้งห้านะคะก็ให้โชคให้ลาภลูกเหมือนเดิมเด้อนะคะเคยโด่งดังนะคะแต่ก่อน สมัยนั้นบูมมากปังมากนะคะที่แม่เรือล่มโอ้โฮนะคะสะอาดสะอ้านมากเลยเรือ
ทาสีด้วย
นะคะ ทาสีด้วยเนาะ ทาสีใหม่นะคะ ท่านผู้ชม ป้าจันไม่มีเลขเด็ดอะไรบ่ป้าจันแต่ก่อนให้แม่น เคยโด่งดังแต่ก่อนในช่องยูทูบมณี channel นะคะ
อันนี้เงียบ
เงียบแล้วบ่
เงียบหกงวดแล้วไม่เคยเจอกับเขาเลย
เงียบแล้ว โอ้โฮ6งวดแล้วยังไม่เคยเจอเลย
<laughs> เงียบ
งวดนี้เจอไหมเนี่ยงวดนี้จะเจอไหม ทำความสะอาดแล้วเนี่ยจะเจอไหมงวดนี้เนี่ย
ไม่เจอหรอก
ไม่เจออย่าว่าอย่างนั้นสิคะ
ไม่เจอจริงๆ
ทำความสะอาดให้แล้วก็ต้องได้แหละ
เขาไม่ให้เห็นหรอกให้เห็นแต่คนอื่น
แต่ไม่รู้ตัวไหน ไม่เผื่อความฝันเรา เผื่อความฝันป้าจันได้มาด้วยไหมคะวันนั้นน่ะวันที่ทำความสะอาด
มากับเขาเลย2 วัน
อ๋อ 89เนาะเมื่อกี้เนาะ พี่สร้อยเดี๋ยวแป๊บนึง เอามาเขียนให้หนูหน่อยเดี๋ยวหนูลืม มาเขียนให้หนูหน่อย89เมื่อกี้น่ะเดี๋ยวหนูลืม กระดาษสมุดอยู่ตรงนั้น ให้ FC ดู เดี๋ยวให้ FC ดูก่อนเนาะ ค่ะ นี่เด้อนะคะ
ยังเซตบอมเจมริมละอ
ไม่เป็นไรค่ะเขียนเลยวันที่16
นะ
ให้ FC ดูชัดๆเนาะ แม่เรือล่มมาเข้าฝันบอกว่า เลขจะออก89ว่าอย่างนั้นนะคะใช่ไหมคะ
จ้า
พี่บอก
แต่ก็ ขับรถนี้แหละหรือว่าไปทายทะเบียนด้วยไหมขับรถนี้แหละ
มีไหมทะเบียนอะไรคะเนี่ย
แอดมิวตรงไปข้าง
อ๋อ
จ้ะขับรถนี้แหละทำความสะอาด2 วัน 2 คืนแล้วก็กลับบ้านก็เห็นงูมันเลื้อยตัดหน้า
บ่ ตัดหน้ารถเลย
จากรถนี้แหละรถพี่จ้อย
อ๋อ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
แอดมินทำแต่ข่าวเนาะ
<laughs> จ้าทำงานค่ะ2925ทะเบียนรถคันนี้นะคะที่ งูวิ่งตัดหน้านะคะนี่2925เอาทะเบียนรถด้วยก็ได้พี่เพราะว่างูวิ่งตัดหน้านี่เนาะ2925เด้อนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ ฝันว่า เขามาบอกว่าเลขจะออกตัวนี้
แดงเซ่ระวังเซ่มันเอา
เอาเขียนไม่สวยบ่
นายโกเจนจ่าเขียนไม่สวยอายเอฟนี่
เอาเขียนไม่สวย
อาย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวแอดมินเขียนก่อนเด้อ
ไม่เป็นไรอะพี่สร้อยบอกอะไรพี่สร้อยบอกแล้ว
อันนี้สรุปให้ท่านผู้ชมก่อนเด้อนะคะนี่เลขที่พี่สร้อยฝัน นะคะแล้วก็รถ มอเตอร์ไซค์นะคะ2925นี้นะคะก็คือ ขับมาทำความสะอาดเรือนะคะ2 วันว่าอย่างนั้นนะคะ ทะเบียนรถ2925 89นะคะคือเลขฝันเด้ออันนี้ให้ท่านผู้ชมรับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะ จะกลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่งรอดูเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ก่อนดังมากเนาะป้าจันเนาะ
จ้ะ
แต่ก่อนดังมากนะคะ เรือล่มนะคะนี่พวงมาลัยไม่ค่อยมีเนาะ
ทำอะไรก็มีแค่นี้
แต่ก่อนเยอะอยู่นะ ค่ะเดี๋ยวแอดมินจะไปส่องดูที่เรือให้อีกคลิปหนึ่งเด้อนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือความฝันแล้วก็พูดคุยกับป้าจันเนาะค่ะเนาะว่ามีพระทักเม่นนะคะว่าให้มาทำความสะอาดเรือ แล้วก็จะกลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้แอดมินลาไปก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ